ก็สวัสดีกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนี้อยู่เกมเมอร์กันอีกแล้วนะวันนี้นะเราก็จะมาสอนควงปากกาครับ คือพี่แน็กแบดบอยเขาให้เรามาแกะท่าพี่เขาใช่ คือที่ว่าพี่เขาทำเนี้ย มันมีหลายคนครับเขาถามว่า ท่าลายทำไมดูมันแบบ ดูมันแบบ อืมแบบเออ แบบเออดูยากอะไรเงี้ยเออนะฮะก็มันก็ไม่ได้ยากนะ ก็ครับ ท่านี้มันจะอธิบายเป็นคำพูดได้น้อยแต่ ถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ย มันจะ เนี่ยผมฝึกไม่บ่อยเลยวันเดียวนะ เนี่ย เนี่ยวันเดียวนะ วันเดียวเลยวันเดียววันเดียววันเดียว นะฮะ แต่ก็กินเวลาไปหนึ่งวันเต็มๆอะครับ ก็นะสำหรับวิธีนี้นะก็ ให้จับนิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยแบบนี้เลยอะ แบบนี้เลยแบบนี้นะฮะ พอจับได้แบบนี้ใช่ ก็ให้คุณแบบทำมือให้มันหมุนอะ เนี่ยให้ให้ เนี่ยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เหมือนกับการควงไม้กลองอะคุณ แต่นิ้วเนี้ยเขาให้ทำด้วยนะ อือหือแต่ผมทำไม่ได้ดิ คือเหมือนเราเราต้องใช้มือ นิ้วอ่ะขยับไม่มากครับส่วนใหญ่จะเป็นมือฮะที่ต้องขยับ นะท่านี้ท่านี้จะเป็นการควงเหมือนไม้กลองนะฮะโอ้โอ้ ว้าว นะฮะก็สำหรับท่านี้ฮะก็คือ มัน อ่ะผมบอกไปแล้วถ้าจับงี้แล้วคุณก็ทำมือ ทำมือแล้วปากกามันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แต่บางคนก็อาจจะมีวิธี แปลกไปกว่านี้ อันนี้มันจะเหมือนกับว่าเราทำให้ มันหมุนรอบมือตัวเองนะฮะ อันนี้มันก็จะเป็น เป็นแบบว่า มันเป็นคอมโบนะครับผมมันเป็นคอมโบกับธรรมราวได้ ถ้าเก่งถ้าเกิดเก่งแล้วอะนะ ก็เนี่ย ที่โรงเรียนผมก็ทำได้ อะไรไม่เนี่ยอะไรเนี่ย แน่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 ผมทำอะไรเงี้ยที่โรงเรียนอะกลับบ้านมาก็ดู YouTube ครับก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ เนี่ยคล่องละเริ่มคล่องครับ โอ้โอ้ แนะนำนะ ถ้าจับกึ่งกลางมันจะดูแบบ มันจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะครับผมแนะนำให้จับเกือบไปปลายนะถ้าเกิดเป็นปากกาที่คุณโมแล้วหรือ ควงแล้วให้จับแบบเกือบเกือบถึงฝาปากกานะฮะ อืม แล้วแต่ฮะ จะควงไปด้านไหนก็แล้วแต่ แต่ผมถนัดควงด้านนี้มากกว่า มันเป็นท่าชื่อว่าท่าชาร์จครับ มันเอาไว้บริหารกล้ามเนื้อมือก่อน ก่อนจะออกกำลัง อะไรงี้ครับ ก่อนจะ ทำท่าอื่นนะฮะ ก็ท่านี้ไม่ยากครับผมเป็นท่าง่ายๆเลยนะ basic basic ครับ ก็พอทำทำมาลาวเป็น โอ้ย ทำทำมาลาวเป็น reverse เป็น โอ้ย reverse เป็นนะฮะ ก็จะเป็นท่าชาร์จครับ ท่าชาร์จด้วยนิ้วชี้กับนิ้วกลางก่อนครับ แล้วจากนั้นก็จะไปนิ้วนาง นิ้ว นิ้วนางกับนิ้วกลางนะ แต่ผมทำไม่ได้เหมือนกันนิ้วนางกับนิ้วกลาง แล้วจากนั้นก็จะเป็นควงอย่างเงี้ย แล้วก็สลับไปนิ้วนาง แล้วก็ควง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 ไปเรื่อยๆครับ แล้วมันก็จะมาต่อกับทำมาเรากับ reverse ทำมาเราแล้วก็จะมาต่อกับท่า sonic นะครับผม ก็อืมสำหรับการสอนควงปากกาท่าชาร์จนะฮะ เป็นท่าเริ่มต้นครับผมท่าชาร์จท่าเริ่มต้นนะฮะ เป็นท่าที่ ทุกคนควรจะทำได้นะฮะ เป็นท่าง่ายๆเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นท่าง่ายๆ คือมันแล้วแต่คนนะครับ ว่าใครจะฝึกช้าฝึกนานนะ แล้วแต่ครับผมก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมโอ้ย สวัสดีจ้า ก็ เครดิตบายคือไข่ตั๊กแตนเกมมิ่งจ้า บ๊ายบายวู้